สวัสดีวัยรุ่น เรียนไหนครับเนี่ยวัยรุ่น
เจอเด็กช่างเช็ค จะทำยังไงดีครับ
เฮ้ยวัยรุ่น เรียนไหนวะ โถแค่นี้ก็ลั่นแล้ว ว่าไงวัยรุ่นเรียนไหนเนี่ย
ผมเรียนมัธยมครับแพ้
เรียนไหนนะวัยรุ่น
มัธยมแถวนี้ครับแพ้
เลยสัตว์ ลองเช็คมันดิ
ก็ไม่เห็นพี่
ไงวัยรุ่นเรียนไหนเนี่ย
เฮ้ยนี่มันพี่ตุ้มเม้งนี่โอ้ยผมตามพี่มานานแล้วเอ้า ขอลายเซ็นหน่อยพี่โอ้ FC ครับโอ้ขอบคุณครับพี่
ได้ครับน้องได้ครับ
โอ้ยพี่แม่งมันก่อนเนี่ยผมเก็บมือพี่ได้นะผมเอาไปแช่ฟรีซไว้โคตรดีใจเลยว่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
พี่แม่งเหมือนจิ้งจกเลยว่ะงอกมาแล้วเนี่ย
ฝั่งนี้
โอเคโอ้ยขอบคุณมากครับพี่
พี่สักจริงหกเจ้าห่างไว้ตรงนี้โอ้โชคดี จังหวะงอกแบบเจ็บอยู่เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นเล็กๆก่อนเป็นเมือกแล้วก็รดน้ำ
งอกออกมา
ใช่รดน้ำใช่ตอนเช้าก็เอาเท้าจุ่มน้ำตากแดดนะ ค่อยๆงอกกลับมา
คนหรือต้นไม้วะเนี่ย โคตรชอบเลยพี่โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
กลับบ้านดีน้องกลับบ้านดี
ผมโดนแบบนี้ทุกวันยังโดนรีดไถทำร้ายร่างกายผมไม่เจ็บปวดทรมานเกิดมาชีวิตนี้มันต้องมาเจออะไรอย่างนี้วะพี่
ไอ้บี้ น้ำมึงลืมไว้ ตั้งไว้ทำไมอ่ะ
น้ำลายยืดซะด้วย
ฮัลโหล ไม่เอา เอาวางไว้ข้างหน้า เอาตัวนั้นแหละไม่ได้พรุ่งนี้ไงบอกไว้แล้วตามเดิม3 กิโล3 กิโล ใช่พัทยาเข้ามาซอย1ใช่ป่ะแล้วเจอแยกไปทางขวาไม่เลยมาก่อน ไม่ตรงไปพี่ตรงไป
คือตรงมาเจอเซเว่นทางซ้ายแล้วเลี้ยวขวาพอเจอตู้โทรศัพท์ปุ๊บเลี้ยวซ้ายข้างหน้าเป็นวงเวียนยูเทิร์นกลับมาพอซ้ายมือปุ๊บซื้อไส้กรอกเสร็จปุ๊บเจอเลยใช่ไหม
พี่ผมมีมายากลมาอุ้ยผมมีมายากลมาโชว์ครับนี่ ดูดิ1นับเลย2 3
เค
หายวะ
เหลือมึงแล้ว
เฮ้ยพี่แป๊บนึงผมมีมายากลเหมือนกัน1 2 3เฮ้ย
นี่อยู่นี่ มึงฮอกวอตส์เหรอ
พักสุขุนนะ
ไอพี่
เรียนที่ไหนครับเนี่ย
กูไม่ต้องเรียน กูไม่ใช่วัยรุ่นกูคืออีช่วยตายแล้ว ตายแล้ว
โอ้ยเหี้ยปวดกระบอกตาแทนไป โอ้ย โอ้ย ช่วยกลับบ้านเลยได้นะ ช่วยกลับบ้านเลยช่วยบ้านอยู่ไหนเนี่ย โอ้ ช่วยอยู่นี่เองโอเคเหลือมึงละ
เชี่ยกูอีกแล้วเหรอโอ้ยช่วยมึงมาทำไมตอนนี้
ผ้าคลุมล่องหน
เอา หายไปไหนวะ
นั่นสิเฮ้ย
หายไปใส่เนาะ ขากูหายเนาะเพื่อนหายไปไหนเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ครับพี่ เฮ้ยเดี๋ยวตก
อ๋อ ผมเรียนที่เดียวกันกับพี่ไงครับ
ใช่พี่ใช่ พี่เดียวกันกับพี่ไง
มึงเรียนไหนเนี่ย
ใช่ไหมเพื่อน
อ๋อ
มึงเรียนไหนเนี่ย
เด็กไหนเนี่ย ออกมาผิดตัว
มาเรื่องนี้เลยมานี่เลย
ไอ้บี้เพื่อนเป็นไงเพื่อน
ยังไงมันยังไง
เฮ้ยหยุด
อะไร
มึงจะจับกูโยนอีกแล้วใช่ไหม กูโดดเองปล่อย
ออกไปเลยนะรอเลยรอเลยรอเลย
ปล่อยกู กูโดดเองก็ได้
เรียนไหนเนี่ย
โอมนะโมพุทธายะ
ไหนวะ
ไหนอะ
โอม โอมโอมนะโมพุทธายะ
ไหนคนเหรอ นะโมพุทธะ
อยู่ก่อนแป๊บนึง
โอมนะโมพุทธายะ
นะโม
นะโมอะไรของมึง
วัยรุ่นเรียนไหนเนี่ย เอ้า มึงกินยาไม่ตรงเวลา มึงเป็นยังไง
ชิงเล่นนี้กูเล่นอะไรเนี่ย
บ้าไปแล้วหนึ่ง
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
อุ้ยซ้ำทางแล้ว
ที่ไหนวะ
มึงเหยียบขี้ไปแล้วเนี่ย
ไม่มี
โอ้ยวัยรุ่นกลัวปะเนี่ยวัยรุ่นกลัวขนาดนี้เลยเหรอไม่ไหวอ่ะไอ้เหี้ยมึงไปล้างตูดก่อนเลยทางนู้นเลยวัยรุ่นอี เรียนไหนนะฮะ
ว้ายสุดหล่อ หน้าตาดีหน้าจิ้มลิ้มหน้าจิ้มจัง
ครูเขาให้เข้าโรงเรียนไงตอนเช้าเนี่ยฮะ
อุ้ยแน่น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 กูขอนะคนนี้
เฮ้ยเอาไปเลย
อุ้ยชอบ
อันนี้ลิปสติกหรือเลือดนกเนี่ย เรียนไหนเนี่ยฮะ วัยรุ่น
มอง
เรียนไหนเนี่ย วัยรุ่นถามว่าเรียนไหนเนี่ยฮะ
อ้าว ชอบพิเศษโลโซก็ไม่บอก โอ้ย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 
กระบี่กระบองซะด้วย
อุ้ย
เฮ้ยเป็นไรอ่ะเฮ้ยเป็นไรอ่ะ
ผมว่ามองไม่เห็นทางเหมือนกันพี่
เพื่อนไปไหนแล้วเมื่อกี้เพื่อนไปไหน
มันไปทางนู้นอ่ะ
มึงรู้นี่
เฮ้ยไอ้บี้ไอ้เพื่อนแล้ว
เฮ้ย หาเรื่องเหรอครับ นี่คุณหาเรื่องเหรอครับ
พ่ออยู่ทำไมอะไป
กูบอกแล้ว
มุก
บอกแล้ว
ดีเพื่อนเฮ้ยโคตรดีว่ะมุกนี้
ครับ อันนี้ขอดูบัตรหน่อยครับ
บัตรอะไรครับ
บัตรตำรวจครับ พนักงานหน่อยครับ อ้าว ตำรวจปลอมเหรอ ขออนุญาตจับตัวนะครับ เฮ้ย
มากันเยอะเลยว่ะเอาไงดีวะเพื่อน
มากับหญิงอ่ะพวกแม่งไม่ทำอะไรหรอก
โอ้ไหนหญิงมึงอ่ะ
รอแป๊บ
เฮ้ย
นี่ไงหญิงกู
รีบรับ รีบกลับ รีบซ้ำ รีบไปซ้ำเหอะกัดดูหิวมากเลยเชิญเลยไปเลยไปเลย
ขอบคุณครับ
ดูกัดมันมากเลยนะนายเนี่ย
นาฬิกาหยุดเวลา
มาอีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย หลอด
อุ้ย วัยรุ่นทำอะไรค้างเนี่ยเก็บเนี่ยไปเลยไปเลย
เอาไงดีวะ
ต้องเรียกอาจารย์โรงเรียนมันมาว่ะ
จะไปเอาอาจารย์มันมาจากไหน
รอแป๊บ
เฮ้ย
อุ้ยอ้าวตุ้มเม้งรอเล่นอัน อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมไม่เรียน
ออกกำลังจะกลับบ้านพอดีเลยครับอาจารย์เฮ้ยมึงรออะไรเนี่ยกลับบ้านดิ รู้จักไหม ปเรตแต้ ปืนปเรตแต้แบมือมาเนี่ย
เฮ้ย หนีดิวะเพื่อน
เฮ้ยยิงไม่ออก
ทำไมอ่ะ
นายมีอะไรดีวะเนี่ยวัยรุ่น
เฮ้ย
กูสักมา
โอ้ เหนียวนักใช่ไหม มียงมียัน
เฮ้ย
โอ้ยวัยรุ่นเอามือมานี่เอามือมานี่
เรียบร้อย
จะรู้มือ ไอ้บ้า
ไป มีดยี่ห้อนี้ไม่คมผมมีอะไรมานำเสนออันนี้คมกว่าคมกิ๊บเลย นี่
อุ้ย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 
เฮ้ย นี่เห็นป่ะคาค้างเลยเอายังไม่เชื่อดูทำหน้าสงสัยยังไม่เชื่อมีอีกอันนี่ โอ้ย
อุ้ย
โอ้โหสองอันเน้นๆเอาไหมเอาไปเลยผมให้
เอาออกดิ
โอ้ย
เอาออกก่อนอุ้ย
อุ้ย
เรียนไหนเนี่ยฮะ
แหม
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
ใครเลือดออกล้วน
ใส่คอด้วยโอ้ย ยุงลายซะด้วยโอ้ยไอ้บ้าเอ้ยดึกแล้วไปแล้วนะปล่อยเขาไปงี้แหละไป ดีเพื่อน
โอ๊ย
วัยรุ่นเรียนไหนเนี่ย
พี่เช็คอย่างนี้พี่ตายแล้วนะ
ไงอะ
เนี่ยพี่มาอย่างนี้นะผมปั๊บ เนี่ยตายแล้ว
ตายอะไรอ่ะนี่ศอกนี่ศอกนี่ปั๊บ
ตายเนี่ยมันเสียบ เฮ้ย เฮ้ย
แล้วทิ่มเขานี่
เฮ้ย
เนี่ยล่วงละล่วงน้ำเลย
ยัง ผมมาอย่างนี้ปุ๊บจึกเนี่ยเข้าคอหอยนะ
ยังติดนิ้วนี่นิ้วนี่ลงมาปัดปั๊บโป้งนี่ได้เข้านี่ปึ้งนี่ตายแล้วนี่
อุ้ย โอ้ยอันนี้มือมันเป็นอย่างนี้แล้วนะเป็นอย่างนี้แล้วนะ
เฮ้ย
ปุ้งไปอีกรอบนึงแล้วนะ
ปุ้ง ไม่ไงเรามีแบ็คอยู่ข้างหลังไงเราเอื้อมแบบฟับเราสอกเขาฟับเข้านี่จุกเลย
อ๋อจังหวะศอกมานี่ไม่ทันแล้วนะศอก
ใช่จุกแล้วจุกปั๊บ
จุก ปึ๊บผมมาอย่างเงี้ยง้างมานี่เลยนะโอ้เข้าไปนี่นะ
โป๊กปุ๊บนี่เรามีขานี่เย่งปุ๊บหลบปุ๊บมือสอดรับปั๊บนี่เราไหลตรงนี้ไหลนี่ปั๊บ
อุ้ย โอ้ย
นี่เลย
โอ้ยอันนี้พี่ตายแล้วนะพี่เอาศอกมาอย่างเงี้ยแล้วหัวโป๊กมา
เอ้าทำไมอ่ะ งับเราเนี่ยมีปลายช็อตเมลสะบัดปึ๊บปึ๊บนี่หลุดสอบ
อุ้ยฟันหลุดเหรอ
หลุดเลยหลุดปุ๊บช้อนฟับเขานี่วุบโอ้โห
ฟันหลุดอ่ะ โอ้ยโอ้ยมาอย่างงี้นะไม่ทันอะไรเนี่ยอันนี้แขนหักแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
มัน
โอ๊ยโอ๊ยโอ้โห
โป๊ะอย่างงี้นะ
จังหวะสะบัดเนี่ยผมพลังรักนะรักแล้ววุบปุ๊บผมอุ้มปุ๊บอุ้มวิ่งเลยอุ้มวิ่งเลยปั๊บปั๊บ
เออ อ๋อ ไป เป็นไงบ้างครับกับคู่มือมนุษย์วิธีเอาตัวรอดเมื่อโดนเด็กช่างเช็คครับผมถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผม
ยังไงก็4 King น่าอยู่ในโรงภาพยนตร์อยู่นะครับอย่าลืมไปดู4 King ภาค 2 ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับปีหน้าจะมีภาพยนตร์อะไรอีกหนึ่งเรื่องเดี๋ยวอุปกรณ์เป็นเซอร์ไพรส์สนุกแน่นอนครับผม
รอดูเลยรอดูเลยนะทุกคนถ้าในครั้งหน้าอยากให้คู่มือมนุษย์ทำตอนอะไรก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปนะครับผมอย่าลืมกด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
ไปแล้ววัยรุ่น